เจ็ดตุลา
เจ็ดตุลา
สองห้าสามเจ็ด
ช้านิดนึงตุลาสองห้าสามเจ็ด
สิบสี่หนึ่งหก
สิบสี่หนึ่งหก
นครพนม
นครพนม เจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีนครพนมตอนนี้สามสิบปีหกเดือน
อืม เจ้าเก่าเจ้าเดิมถามความรักเน้นๆ
อ่า อ้าวความรัก
ประเด็นคือบอกแล้วเนาะถ้าถามพี่อ่ะพี่อยากให้มาดูสักวันที่แปดตุลาแต่ถ้าอยากรู้ตอนนี้ความรักตอนนี้เป็นยังไงคะ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงคะ ความรักเน้นๆอ่ะ
เน้นๆเลย
จันทร์พุธ จันทร์พุธ พุธแทรก
ความรักของเจ้าชะตาตัวยังไม่ได้ทวนทวนให้เขายังหรือว่าทำ
ไม่ควรแล้ว
ทวนอีกรอบสิ
เจ็ดตุลาสามเจ็ดบ่ายสองสิบหก นครพนม สามสิบปีหกเดือน ปีนี้เขาบอกว่าสุภะ อืม
เรื่องเครียดเรื่องเงินนางหายแล้วเพราะเลยสงกรานต์แล้ว
ปีนี้สุภะ ก็แสดงว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างโอเคอยู่ในเดือนนี้ ก็เน้นย้ำในเรื่องของสหัชชะ การติดต่อการพูดคุย
อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงเจ้าชะตาบอกว่ารอหลังวันเกิดไม่ไหวแล้วค่ะกลัวจะเลือกซะก่อน
อืม ใจเย็นเขาไม่เลิกหรอก
ไม่เลือกหมายถึงว่าเจ้าชะตาอดทนดูโปรโมชั่นนี้ไม่ไหวแล้วอยากจะเลือกใครสักคนหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นมันยังไม่ใช่เวลาใจเย็นใจเย็น
<laughs> ชีวิตน้อย
อ่ะ เวลาปีจันทร์เสวยจริงแต่เป็นพุธแทรกเนาะทีนี้พุธแทรกแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องดีเป็นโอกาสดีในวิถีชีวิต แต่ว่าในมุมมองเรื่องคู่อ่ะ มันยังไม่ได้ฟันธง อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าเรื่องของคู่มันจะมีโอกาสอยู่ไหม มันก็ยังไม่ได้ฟันแน่ๆว่าจะต้องได้นะช่วงเวลานี้นะครับ อืม ถ้าอยากรู้ความรักเป็นอย่างไรในช่วงนี้
ให้ถาม
ก็จะพยากรณ์ได้ว่า
ว่า
เหมือนความรักหนูยังไม่จริงจัง อืม มันเหมือนมันยังไม่จริงจังอ่ะเพราะว่า จังหวะนั้นน่ะในจังหวะเอาความรู้สึกเลยนะความรู้สึกในเดือนนี้ของหนูเลยนะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
มันเป็น ดาวอังคารนิดในภพปัตตนิเรือนจันทร์อ่าแสดงว่าหนูต้องการคนมาดูแลมา take care มาคอยใส่ใจแต่ หนูก็ยังไม่แน่ใจหรือมั่นใจว่าจะเอาคนไหนแน่อ่าในความรู้สึกเลยเป็นอย่างนั้น แล้ว มันก็มองว่าไม่ว่าคนไหนที่เข้ามามันก็ทำให้เรา happy กระชุ่มกระชวย
น้องบอกว่าถูกต้อง
อ่า
แล้วน้องถามต่อว่าตอนนี้มีสองจะเข้ามาอีกไหมคะ ก็บอกแล้วว่าหลังวันเกิดหัวกระไดบ้านไม่แห้ง
ใจเย็นๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอลืมนับเวฟนะ
อันนั้นมันไกลไปวะ
หนุ่มสุพรรณก็ยังรอต่อคิวเธออยู่นะ
อ่า ทีนี้ ถ้าถามว่ามันจะมีเข้ามาอีกไหม ถ้าเราไม่ปิดนะ พี่ก็ว่ามันมีโอกาสเพราะว่าณวันนี้มันก็ยัง มาเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่สามสี่ดวงอ่ะแต่ว่ามันเข้ามาสองแล้วมันก็ยังยังเหลือโควต้าอีกสอง อืม ก็บอกบอกได้คร่าวๆว่ามันมีโอกาสมีเข้ามาได้อีกสอง หรือว่าหนูจะสร้างไหม เออหรือจะเปิดช่องไหม
อ่ะ
อืม
มีไหม
ถ้าไม่มี
เดี๋ยวพี่ขั้นรายการให้ก่อน หนูฟังดีๆนะลูกในระหว่างที่ตอนนี้หนูโสดสวยและรวยมากและหนูมีโอกาสเลือก
อืมเลือกเลือกไปก่อนอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือมาก่อนถือมาถือมา
นะ
พี่จะให้พูดพี่จะให้เล่าเรื่องนี้อีกรอบในวันที่หนูกำลังโสดสวยและรวยมาก วันที่หนูกำลังทุกอย่างเป็นสีชมพูมีบับเบิ้ลสีชมพูเต็มไปหมดเลย เนื้อคู่ที่ดีพอและพอดีในชะตานี้ดวงนี้ ควรมีลักษณะยังไง
ไป
ตัวเองบอกไปก่อนว่ามีกี่ดาวแล้วควรมีลักษณะไงถ้าตัวเชียร์
อือฮึ
ตั้งใจฟังนะเจ้าชะตา
เรื่องคู่เนาะ
เรื่องคู่เลยปัตตานีเน้นๆเลย
มันไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางชมเขาว่าเขาเลิศ
นะ อ่ะ
นี่ใครนี่เจ๊เอง
มันไม่มีใครดีร้อยเสียร้อยเข้าใจไหม มันมีว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนมากกว่า อ่ะเดี๋ยวนะ เรามองพื้นชะตาก่อนดีกว่า พื้นชะตาเรื่องราวเขาบอกว่า ปัตตนิกัมมะ อืม ปัตตนิกัมมะ โอเค อ่ะ พื้นชะตาปัตตนิกรรมะตรงนี้บอกว่าการที่จะมีคู่เนี่ย มันไม่ได้เสียหายนะมันมีโอกาสส่งเสริมเราในเรื่องของการประกอบกิจการสร้างตัว สร้างตนสร้างชีวิตอ่าเนี่ยถือว่าอยู่ในมุมมองที่ดีเลยล่ะ แต่ว่ามาแต่ว่า มันไม่ได้ดีร้อยอันเนื่องมาจากหนึ่งนะครับตัวของดาว ที่มาส่งผลร่วมด้วยกับเรื่องของคู่ครองเนี่ยมันมีทั้งดาวศุกร์ที่ถือว่าดีมาก แม้ว่าศุกร์จะดีแต่จะเป็นในแง่ของการ เสพความสุขสร้างความสุขอะไรความสบายต่างๆให้ตัวเองอันเนี้ยมองว่าดีแต่ว่าในแง่ของการตั้งหลักตั้งฐานน่ะการที่เสพสุขอะไรมากเกินไป อ่าไม่ค่อยนิ่งอ่าเรียกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยถ้ามองในความเป็นจริงของชีวิตมันก็ไม่ได้ดีร้อยเนาะ
ไม่เข้าใจ
อ่าคนเรามีความสุขดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้ว่าชัยสุขนี่กำลังพูดถึงใครเนี่ยพูดถึงดาวศุกร์ในเจ้าชะตาหรือว่า
อ่า พูดถึงพื้นชะตาของเจ้าชะตานี้เลย
น้องเขาเป็นคนที่สุขอะไร
อืม ศุกร์เกษตรแต่ว่าราศีตุล
เรากำลังพูดถึงดวงปัตตนิอ่ะ
อืมก็ปัตตนิไง ปัตตนิมีดาวสี่ดวงจันทร์ศุกร์ราหู พฤหัส
อ่ะแล้วตัวเองจะสื่อว่าสุขคนนี้เป็นยังไงสุขของสุขของผู้ชายที่จะเข้ามาเป็น
ศุกร์ อ่าสุขของผู้ชายคนนี้มันเป็นสุขที่ไม่นิ่งอาจจะสุขที่ไปเรื่อยๆสักพักสุขแบบนี้แล้วเบื่อแล้วไปหาสุขใหม่
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้น
เดี๋ยว รื้อไพ่ก่อนแป๊บนึงเธอพูดงง
อ่า
ผู้ชายคนที่บอกเนี่ยคนเนี้ย จะเหมือนเวลาตอนมาทีทหนูอะโบ เขาจะมาทีทที่แบบปนเปื้อตัวเองทุกอย่าง
อ่า
แต่ข้อเสียของเขาอะ เวลาเขาเบื่อเขาก็จะปล่อยจอยเหมือนกันเพราะเขาจะไปหาสุขใหม่ไปเรื่อยๆเขาไม่นิ่งเขาไม่
อืม
settle กับหนูอะ แต่เวลาเขาให้หนูอะหนูจะชื่นชอบคนนี้มากนะ
เขาก็เต็มที่อ่ะเขาให้เขาให้เต็มที่
เพราะว่าคนที่เขาทีทเราอย่างมีความสุขเหมือนเป็นเจ้าหญิงเหมือนเป็นละมหาราณีอะหนูจะชอบไงลูก เออพี่พยายามฟังอยู่แต่พี่ไม่เข้าใจ
อ๋อเหรอ โอ้
ใจแล้วตอนนี้เลยอ่ะแต่หนูต้องดู
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
หนูต้องดูว่า อย่างที่บอกเนาะเขาอะพอตอนเขาให้พอตอนเขารักพอตอนเขาหลงอะเขาจะทีเราอย่างมหาราณีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเจอสุขที่ดีกว่าสมมติเฉยๆนะเขาเจอผู้หญิงที่เขาคิดว่าให้ความสุขได้มากกว่าหรือสุขที่ดีกว่า
อืม อืม
เขาก็จะทิ่มหัวทิ่มปล่อยเราทิ้งเลยหรือถ้าเขาไปลุ่มหลงโมเมากับการเล่นเจ็ตสกีสกูบ้าเตะปิงปองเอ้ยเล่นฟุตบอลเล่นปิงปองอะไรอย่างเงี้ยว่ายน้ำข้ามโขงอะไรเงี้ย
อืม มันก็ต้องปล่อยเขาไปนะ
เขาก็จะปล่อยตัวเองไปเลยโดยที่เขาไม่สนใจหนูเหมือนกัน
อืม
อ่ะอันเนี้ยสิ่งที่คนที่เป็นหมอและเป็น introvert กำลังจะพยายามบอกหนูค่ะ
มันมีทั้งดีทั้งเสียอ่า
อ่ะอันนี้คือลักษณะแบบแรก
แล้วก็มันไม่จบแค่นั้นไง
อ่ะ อ่ะต่อ
ในความเป็นสุขตรงเนี้ยมันก็ได้อิทธิพลของดาว อังคารดาวเกตแล้วก็ดาวเสาร์มาร่วมด้วย เพราะฉะนั้น ในคำว่าสุขแบบเนี้ยมันก็จะมีทั้งช่วงที่เขาไม่เอาใจใส่บ้างก็จะมีเข้ามา ช่วงที่เขาเอาใจใส่เยอะก็จะมีเข้ามา ช่วงที่ทำให้เราเครียดก็จะมีเข้ามาด้วยเหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สุขแท้ๆ
ใช่ค่ะถูกต้องแบบนี้เลยค่ะน้องบอก
ใจเย็นๆยังเหลืออีกหลายดวง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ่มแอบฟังอยู่เนี่ยพี่ตุ่มพี่ตุ่มก็จะบอกว่าเห็นไหมหมอแม่น
ใจเย็นยังเหลืออีกหลายดวงอ่า
ถ้าเป็นพี่ผู้ชายอย่างนั้นพี่เรียกไงรู้ป่ะ พี่เรียกว่าผีเข้า
มันไม่ใช่หรอก เรา
เขาเป็นของเขาอย่างนั้น
เราอาจจะยึดติดอะไรมากเกินไปทำให้เราทุกข์เองเครียดเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะอย่างนี้
ปริมาณความคาดหวังเท่ากับปริมาณความผิดหวังที่ตั้งลงไปค่ะ
อ่า
ต่อไปผู้ชายอันนี้ผู้ชายแบบแรกจบแล้วใช่ไหม
ต่อไป ไม่ใช่แบบแล้วจบ
อ่ะ พี่ตุ่มบอกอินฉาแทนเลยเนื้อหอม
<laughs>
น้องบอกว่าเจ้าชะตาบอกว่าตอนแรกเป็นตัวหลักตอนนี้ตัดเป็นชอยแล้วค่ะไม่ไม่ประเด็นคือหนูต้องฟังก่อนว่า
ไม่ไม่
อายุ ความ settle ในชีวิตเขามีหรือยังถ้าสมมติว่าเขายังเป็นหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวที่อยาก flirt ไปเรื่อยๆตอนนี้เขาก็ไม่ยังไม่หยุดแต่ถ้ามันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าผู้ชายคลั่งรักเหมือนอเล็กธีรเดชหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ใครอย่างนะพลอะไรอย่างเงี้ยคือที่เขา settle กับทุกอย่างแล้วแล้วเขาพร้อมจะลงหลักปักฐานอยู่แล้วอ่ะเขาก็น่าจะเป็นคลั่งรักแต่หนูคนเดียวมั้ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืมประมาณนี้
เจ็ดสี่ โอเค ต่อไปอันนี้จะเป็นลักษณะที่ผู้ชายที่พี่เดาว่านะมันมีเกณฑ์มากที่สุด
อืม อ่ะอันนี้
ซึ่งอาจจะยังไม่เข้ามาก็ได้นะเพราะว่ามันต้องรอสักปีประมาณเจ็ดสี่หลายปีอยู่
เจ็ดสี่
ที่จะเป็นตัวเป็นตนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอตันละหกแปดก็จะไปละ
ไม่รู้ไง
ไม่ใช่หกแปดเนาะหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เฉพาะไม่กี่เดือนที่เรารู้จักใช้คำว่าเดือนนะ นางยังถามแต่เรื่องความรักเนี่ย
ไม่
และอีกเจ็ดปีอ่ะกี่เดือนเนี่ยสิบสองเจ็ดกี่ปีเดี๋ยวโอ
ค้นที่ใช่จะมาพร้อมกับเวลาที่ใช่
เดี๋ยวนะเจ้าชะตายังหัวเราะไม่หยุดเลยนะ
นะ อ้าวไม่อันนี้ดูจากชะตาไงจังหวะเวลาดวงดาวมันจะมาพร้อมๆกับเวลาที่ใช่
น้องบอกว่าให้เวลาถึงตุลาพอถ้าเจ็ดสี่ยังไม่เลิกคบกันนะ แล้วเราค่อยมาอัปเดตตอนนั้นกันอีกทีลูก
ที่หนูมีไปเรื่อยๆมาแล้วก็ถอยมาแล้วก็ถอยจนสุดท้ายหนูมาได้ตัวจริงๆนี้
รอรอเจ็ดประมาณสักเจ็ดสี่เจ็ดห้าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึง
เออมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ไง
แต่น้องฟันธงแล้วนะพอถึงวันเกิดน้องตัดชอยแล้วน้องให้เวลาถึงตุลาพอ
โอเคโอเค อันนั้นก็แล้วแต่เลย
ชีวิตเนี่ยนะของต้อยติ่ง ไม่ใช่เพราะว่าแรกๆอ่ะนางยังมาบ่นเรื่องแบบชีวิตไม่ settle ยังเป็น่ทำงานกงสียังแต่หลังจากนั้นน่ะนางปล่อยจอยแล้ว
อ่าฮะ อา
ตอนแรกๆหนูก็หนักใจไม่มีคนพี่บอกแล้วดูดวงกับพี่อ่ะไม่มีงานทำก็ได้งานทำไม่มีแฟนก็มีแฟน
พี่เป็นของขลังหรือเปล่า
พี่เป็นของขลังไปร้านไหนร้านนั้นไม่มีคนเข้าพี่เข้าร้านนั้นคนเต็ม
อ่าเพราะพี่ยืนนานไม่เสร็จสักที
เขาบอกให้ตัวเองพูดแต่สิ่งดีๆ
ไม่หยอกหยอกหยอก
เขาบอกให้ตัวเองพูดแต่สิ่งดีพูดใหม่
อ่าพูดดีเข้าแล้วคนก็ตามมาเพียบเลย
พลังออร่าเราดีอย่างนี้ตอนนี้หนูหนักใจแล้วค่ะว่าหนูจะเลือกใครดีคะ
<laughs> งั้นหยุดที่ดาวศุกร์นี้ก่อน
ไม่ไม่ปีเจ็ดสี่พูดไปก่อนเนี่ยคุณทรายก็รอฟังเนี่ย คุณทรายก็รอฟังเนี่ย
อ่ะ
พี่ตุ่มก็ลุ้นไปด้วยเนี่ยตอนนี้สามสาว
เออ
Powerpuff Girl รวมกันกันไม่มีคุณเบนซ์นะถ้าคุณเบนซ์อยู่คุณเบนซ์จะบอกว่าแต่อย่าลืมนะคุณโบน้องโบความรักต้องใช้เงินเนี่ยถ้าคุณเบนซ์คุณเบนซ์จะพูดอย่างนี้เลย
เออ
ตามนิสัยผู้ชายเจ้าชู้มาก่อน คุณเบนซ์ไม่รู้ช่องนี้
ก็ อืม
อ๋อแล้วก็แจ้งพี่ตุ่มคุณทรายน้องโบไว้นะคะถ้าเดินใดวันหนึ่งเราหายไปอีกอ่ะ
เด้ง
เข้าใจว่า TikTok ปิดเราอีกแล้วนะ
เด้งไปแบบไม่มีสาเหตุ
ไม่มีสาเหตุนะคะให้ไปหาใน Facebook แต่
อ่าหาที่มาที่ไปไม่ได้
YouTube นะ
อ่ะ ก็ อันนี้
เขาบอกว่าพวกหนูถึงอายุไม่ถึงสิบแปดไลฟ์ไม่ได้
อันนี้อันไหนเนาะ น้องเว็บด้วยคนค่ะ
น้องเว็บอยู่ใน YouTube ตลอดค่ะ
น้องเว็บน่าจะเป็นดาวจันทร์ได้นะ
<laughs>
เอาว่าต่อไปต่อไปเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีนึง อ่ะต่อไปก็คือลักษณะของดาวจันทร์ จันทร์นี้เนาะก็จะเป็นคนที่ เรียกได้ว่ามาคอย take care ดูแลแล้วก็เอาใจใส่เราดียกตัวอย่างเช่น เวลาคุยเวลาพูดจะถามว่าเป็นอะไรยังไงสบายดีไหมให้ช่วยอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เธอสบายดีไหมอย่างเงี้ยเหรอ
อืมมีปัญหาอะไรให้เราช่วยไหมช่วยได้ไหมอ่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่า มีมีข้าวกินหรือยัง
ทำไมหล่อจังเลยวะ
เออ เป็นคนที่ดูแลใจใส่ดี
อื
อ่า
ม อ่ะพอบอกว่าหล่อเงียบเลย
อืม แต่ก็อย่างว่าเนาะ
ค่ะ
พอมันมาอยู่จุดนี้ก็ได้บอกว่า มันก็อาจจะไม่ได้มาแบบถี่ๆหรือเป็นประจำ ทุกครั้งที่มาหามันจะมาพร้อมกับ power ที่ค่อนข้างจะเออดูแล take care กันดีแต่ว่า
แต่พอหายก็หายทำไมนางเจออย่างเงี้ยสุขนางก็เป็นอย่างนี้
ก็มันอยู่ท่าลมหมดอ่ะ
อ๋อ
อืม
คือคนเนี้ยนะพี่นอบพี่เทาใส่ใจใส่ใจตัวเองไม่พอใส่ใจเพื่อนที่ตัวเองบอกว่าสนิทใส่ใจพ่อแม่ใครก็ตามที่เราบอกว่าเราสนิทเขาจะใส่ใจดูแลทั้งหมดโดยอย่างดี
อืม อ่าคนคนนี้มักจะเข้าทางผู้ใหญ่ได้ดี
อืม
อืม
โทษของดาวจันทร์คือจะฮุกวงในดีเข้ากับสังคมวงใกล้เข้ากับเพื่อนฝูงดี
อืม
อืมอันนี้ให้สังเกตเลย
อ่า ถามว่าจะดีไหมก็อย่างที่บอกมันมีเหตุและปัจจัยอยู่ว่า ก็ยังเป็นดาวจันทร์ที่มาพร้อมกับเสาร์อังคารและเกตอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามา <laughs> เข้ามามันก็ต้องหนีปัจจัยพวกนี้ไม่พ้นน่ะว่าถึงวันหนึ่งมันก็ต้องมีเรื่อง ที่อะไรนะอาจจะมีเรื่องมีปัญหาบ้างอันนี้ปกติวิถีชีวิตมันอยู่แล้วครับบางครั้งอาจจะไม่ใส่ใจบ้างก็ต้องมีมาอยู่แล้ว หืม มีช้อนไหมคะคือ
เขาถามว่ามีซ้อนไหมกำลังงงเนี่ยบอกให้ขยายคำถาม
อะไรคือมีซ้อน
ใครคบซ้อนใครคะ บางทีถามคำถามก็ต้องทำให้
อืม
หมอและ
หนูจะมีซ้อนได้ไหมซ้อนสี่หรือเขาจะมีซ้อนจากหนูได้ไหม
คนแปล
ทางนู้นค่ะ
บอกไปได้ไม่เห็น
บอกไม่ได้ ถ้าหนูได้ดวงเขามาอย่างนั้นนะพอคุย
พี่บอกแล้วว่าไปเอาดวงเขามา
เพราะข้อมูลของหนูอะมันเป็นแค่ข้อมูลกว้างๆที่เกี่ยวกับคู่ไง
ยกเว้นเฉพาะว่าวันนี้หนูบอกหนูเลิกใครแล้วอ่ะแล้วพร้อมให้พี่วิจารณ์แต่หนูห้ามเลิกนะพี่บอกแล้วนะข้อห้ามเดียวของพี่คือห้ามถ่ายให้คนเลิกกันนะหนูเลิกพี่บาปนะ
อ่า แล้วหนูยังตัดไม่ได้เลยว่าคนไหนคือแฟนเพราะฉะนั้นมันดูได้แค่กว้างๆแบบนี้แหละ
แล้วเราก็ต้องมาดูจริตเขาว่ามันเป็นจริตดาวอะไรเขา
อืม
take care แบบไหน
ใช่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไปก่อน อ่าต่อไปต่อไปเดี๋ยวไม่จบ ต่อไปก็คือเป็นทรงพฤหัสอ่าเป็นคนที่เหมือนกับผู้ใหญ่ ดูเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอาจจะเหมือนคนอายุเยอะก็ได้ อ่าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่อายุเยอะมีความคิดค่อนข้างจะเจ้าหลักการ อ่า
เวฟพี่โบถามหากำลังคุยเรื่องแฟนพี่โบพี่บอกแล้วว่าเวฟคืออยู่หนึ่งใน list นะ
แล้วก็ อ่า เป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้อืม
มีไหมมีแนว daddy มายัง แล้วถ้าข้อคนนี้ข้อเสียมีไหม ดาวพฤหัสข้อเสียมีไหม
นะ ก็พอๆกันนั่นแหละเพราะดาวมันถึงกันหมดเนาะ อีกทรงหนึ่งก็เป็นทรงแบดแบดหน่อย เป็นพวกค่อนข้างจะเอาแต่ใจถ้าอยากได้อะไรก็ยอมหมด พอหมดโปรกูก็ไม่สนมึงละ
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ยดาวอังคารเหรอ
ดาวราหูชัด
อ๋อราหู คนนี้นะโบ จะเด่นเรื่องเพื่อนผูเพื่อนฝูงเพื่อนพ้อง
ๆใช่ สังคมเยอะ
นักเลง
ใจถึง
อืม มาแล้วค่ะแบบนี้
อ้าว
อ่า
ก็ เอาที่ชอบไม่ชอบแล้วกัน
คนที่พา คนที่ว่าพาไปแขวงคำม่วนป่ะ ใช่ไหมฝั่งตรงข้ามบ้านหนูไปแขวงคำม่วนป่ะหรือพี่เข้าใจผิด
ช่วงนี้พุธแทรกไหม จันทร์เสวยได้แหละแต่พุธแทรก อ้อย
โบเวฟบอกว่าสวัสดีค่ะพี่โบ
อ๋อ พุธ
สุขค่ะที่พาไปคำม่วน นางแยกดาวผู้ชายได้แล้วอ่ะ
มันไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะมันไม่รู้นะ
พี่อยากรู้นอกเรื่องก่อนระหว่างเขาวิเคราะห์แขวงคำม่วนที่ลาวใหญ่ไหมคะเหมือนเวียงจันทร์ไหมคะพี่ไม่เคยไป พี่เห็นแต่วิวฝั่งตรงข้ามของนครพนมสวยดี ไม่เท่าเวียงจันทร์อ๋อ
ตุลา
แล้วน้องเคยไปปากเซปะ พี่เคยไปพระธาตุไหนนะที่ตรงข้ามมุกดาหารน่ะมันเหมือนเมืองทางนั้นไหมที่มีคาสิโนไหม หรือว่าก็ไม่เหมือนเหมือนกัน
อืม
อ่ะพร้อมพร้อมแล้วต่อได้เลย
นะต่อเรื่อง
ไม่รู้ตัวเอง
ก็มองว่า
เวฟ โบเข้ามาถามพี่บอกไปแล้วว่าพี่เคยทายดวงโบว่าหลังตุลาโบเกิดเจ็ดตุลาหลังตุลาหัวกระไดบ้านโบจะไม่แห้ง วันนี้โบมาบอกว่าตอนเนี้ยไม่รู้จะเลือกใครดีมีเยอะแยะมากมายกันไปหมดเลยไม่อยากรอถึงตุลาแล้วอยากแบบอยากฟันธงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หนูน่าจะตัดสินใจเลือกได้อย่างชัดเจนก็ตุลานั่นแหละ
แต่โบ
อืม
โบฟังพี่ไว้เรื่องนึงนะ ในระหว่างที่เรากำลังคุยเล่นหรือหัวเราะอะไรกันอย่างเงี้ยโบ สมมุติเฉยๆนะว่าคนที่ดีพอและพอดีและเนื้อคู่อ่ะ
อืม
คนเรามันจะมีการทำบุญร่วมกันมาในหลายๆภพหลายๆชาติเนาะ สมมุติเฉยๆว่าพี่บอกแล้วว่าคู่แท้หนูจะมาตุลาแต่ถ้าหนูบังเอิญว่าวิบากกรรมที่ทำร่วมกันมาบุญที่ทำร่วมกันมากรรมที่ทำร่วมกันมามันทำให้หนูตัดสินใจที่จะเลือกใครสักคนตอนนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะแต่คู่แท้หรือคนที่จะมาเจอกันในตอนที่หลังวันเกิดหนูเขาก็จะเข้ามาไม่ได้นะ
อืม
มันเหมือนกับว่าพอหนูมีหนูเปิดประตูรับสิ่งหนึ่งอ่ะอีกสิ่งหนึ่งมันก็เข้ามาแทนที่ไม่ได้อะค่ะ อืม
ชึบอ่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวล ความรักความรู้สึก การอบอุ่นหัวใจ หนูคือคนที่ได้เลือกเพราะฉะนั้นหนูต้องเวทในใจตัวเองว่าคนไหนคือคนที่ดีพอและพอดี พี่ไม่ได้นั่งคุยไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอไม่ได้รู้ว่าศุกร์เขาตอนนี้เป็นยังไงชีวิตเขา
อืม
settle หรือยังหรือราหูคนนั้นเป็นยังไงพี่ได้แต่นั่งมองดาวในจักรราศีกลมๆเฉยๆ
สามสิบ
แต่ถามว่าในวันนั้นที่เจอกันเมื่อปีสองห้าสี่แปดถามว่าใช้จักรราศีไหม มันเป็นบุพเพที่มันชักให้มาเจอกัน สุดท้ายมันก็คอมมิตกัน ทั้งหมดทั้งมวลหนูคือผู้ตัดสินใจดวงดาวทั้งหมดเป็นแค่ส่วนประกอบอย่างหนึ่งเท่านั้น
เป็น ดีก็แจ้งเหรอ
ตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ดีพอค่ะ ดีแต่ยังไม่สุดค่ะงั้นถ้าให้พี่แนะนำอะโบตอนนี้ที่เรายังรู้สึกดีอะ
อืม เก็บโปรไว้ก่อน
ไม่ วันเดือนปีเกิดดาวศุกร์กับดาวราหูไปเอามา
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ